สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้นะคะจะเห็นได้เลยว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคก็คือเดินสายนะคะออกงานกันตลอดเลย อย่างตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าคิวงานเนี่ยก็คือปังมากๆ มีงานนะคะแทบจะทุกวันเลยแล้วก็มีเจ้าภาพเนี่ยเข้ามาจับจองคิวงานกันเนี่ยเรื่อยๆเลยนั่นเองนะคะ เท่าที่เราเนี่ยได้เห็นนะคะแล้วก็ได้ติดตามนั่นเอง รวมทั้งบอสนุนะคะหนึ่งในบอสของหมอลำเสียงวิหค ก็ได้มีการมาอัปเดตอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยคิวงานเนี่ยก็เกือบ 200 กว่าคิวแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถมาจับจองคิวกันเพิ่มเติมได้ เพราะว่าก็ยังมีวันว่างอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าหมอลำเสียงวิหคเนี่ยปังมากๆเลยนะคะ ที่มีคิวงานนะคะ แล้วก็มีเจ้าภาพเนี่ยมาจ้างนั่นเองนะคะ หลายๆคนก็ต่างชื่นชมนะคะแล้วก็พูดถึงนะคะ เกี่ยวกับผลงานต่างๆของหมอลำเสียงวิหค อย่างช่วงนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นการแสดงในโซนของภาคอีสานนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าคิวงานต่างๆเนี่ยก็อยู่ในภาคอีสานนั่นเองนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าปีนี้เองเนี่ยนะคะ หมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็จัดเต็มทั้งเวทีฉากแสงสีเสียงไฟอะไรต่างๆ นั่นเองนะคะ หลายๆ คนก็ต่างมีการพูดถึงนะคะสำหรับความยิ่งใหญ่อลังการเรียกได้ว่าปีนี้หมอลำเสียงวิหคเองเนี่ยก็คือทุ่มทุนกันจริงๆเลยนะคะ ก็คือแต่ละอย่างเนี่ยก็คือคุณภาพกันทั้งนั้น อันนี้หลายๆ คนก็ต่างมีการพูดถึงนั่นเอง อย่างยูกิเองนะคะ เธอเนี่ยก็ได้มีการเคยออกมาอัปเดต ว่าก่อนตั้งแต่วันเปิดฤดูกาลแล้วเนี่ยนะคะ ว่าสิ่งที่เธอเนี่ยแบบอยากได้แล้วก็เตรียมตัวมากๆก็คือไมค์นั่นเองนะคะสำหรับไมค์ส่วนตัวของเธออะไรประมาณนี้ เรียกได้ว่าตอนนั้นนะคะ แม่อุ้มก็ได้มีการมาไลฟ์สดนะคะแล้วก็พูดถึงนะคะว่าไมค์เนี่ยก็ราคาแพงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเพื่อผลงานให้มันออกมาดีนะคะ รวมทั้งก็เป็นสิ่งที่ยูกิเนี่ยอยากได้แล้วก็อยากเอามาทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ คุณแม่เนี่ยนะคะ ก็เลยแบบว่าพาลูกสาวเนี่ยไปซื้อไมค์ประมาณนี้นะคะ เพื่อต้อนรับในวันเปิดฤดูกาลแล้วก็คุณพ่อเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ช่วยดูในเรื่องนี้ด้วยประมาณนี้ ตอนนั้นก็ได้มีการมาไลฟ์สดแล้วก็พูดถึงนะคะ เกี่ยวกับไมค์ตัวใหม่ของยูกิแล้วอย่างล่าสุดนะคะ เหมือนว่าทางบอสนกพงศกรเอง ก็ได้มีการอัปเดตนะคะ เป็นไมค์ตัวใหม่ด้วยเหมือนกันนะคะ โดยครั้งนี้นะคะบอสนกนะคะ ก็ได้มีการถ่ายรูปไมค์เนี่ยนะคะ ลงในสตอรี่ส่วนตัวนะคะ ใน Facebook ส่วนตัวของบอสนกนะคะแล้วก็ได้มีการโพสต์ว่าราคาเป็นแสนกยาพาไหลพาหอนไหลเดอร์ประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นไมค์นะคะ ไมค์ตัวใหม่ของบอสนกพงศกรนั่นเองนะคะ ที่ได้มีการมาอัปเดตนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าปีนี้เนี่ย ทั้งบอสนกเองแล้วก็ยูกิเองนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นคู่พระนางพระเอกนางเอกของหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตนะคะ อุปกรณ์อย่างไมค์เนี่ยนะคะ ตัวใหม่ก็ถือได้ว่าปีนี้เนี่ยจัดเต็มทุกอย่างจริงๆเลยนะคะ รวมทั้งทีมงานศิลปินคนอื่นๆด้วยนั่นเอง ปีนี้ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มเหมือนกันนั่นเองนะคะ ทุกๆ อุปกรณ์เลยเราเนี่ยก็ได้เห็นนะคะ ก็ไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าปีนี้เนี่ยก็หมอลำเสียงวิหคเองก็ถูกชื่นชมในเรื่องของเครื่องเสียงอยู่เหมือนกันว่าเป็นคณะหมอลำอีกหนึ่งคณะที่คุณภาพเครื่องเสียงเนี่ยดีมากๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเราเนี่ยได้เห็นคำชมได้เห็น feedback คอมเมนต์ต่างๆเนี่ยผ่านทางโซเชียลตลอดเลยนะคะ รวมทั้งแสงสีเสียงไฟอะไรต่างๆด้วยนะคะ หลายๆ คนก็ต่างมีการชื่นชมกันยังไงนะคะ ก็อย่าลืมรอติดตามผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคกันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็เอามาพูดถึงกันสำหรับหมอลำเสียงวิหคเองเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าพัฒนาขึ้นในทุกๆงานจริงๆนะคะ ก็คือนำข้อติชมเนี่ยมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นประมาณนี้ ยังไงนะคะ ก็รอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงวิหคกันได้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ